สุริยาใกล้ลับขอบฟ้า เมืองอโยธยาทั้งนคราถูกย้อมด้วยสีชาติ เงามืดคืบคลานเข้าปกคลุมทุกมุมเมือง เหล่าราษฎรต่างเร่งปิดประตูหน้าต่าง เกรงกลัวอสุรกายที่จะออกมาอาละวาดยามราตรี ณเรือนไทยหลังหนึ่ง ริมคลอง ภายในห้องหนังสืออันเงียบสงัด แสงเทียนริบหรี่ส่องสว่างเพียงเล็กน้อย ท่ามกลางกองตำราโบราณ เด็กหนุ่มรูปงามนามว่าชัย นั่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอย่างตั้งอกตั้งใจ เนื้อหาภายในเล่าขานถึงตำนาน ประตูเวลาที่สามารถพาผู้คนย้อนอดีต หรือทะลุไปยังอนาคตได้ ชัยหลงไหลในเรื่องราวเหล่านี้มาเนิ่นนาน เขามักเฝ้าฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้พบเจอประตูวิเศษนี้ด้วยตัวเอง คืนนั้นชัยอ่านหนังสือจนดึกดื่น เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าจึงล้มตัวลงนอน ทว่าทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับแผ่นดินไหว บรรยากาศรอบตัวบิดเบี้ยว พร่าเลือน แสงสว่างเจิดจ้าเข้ามาแทนที่ความมืดมิด เมื่อชัยลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็พบว่าตนเองไม่ได้อยู่ในห้องหนังสืออีกต่อไป เขายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี ลมพัดโชยอ่อนๆ นำพากลิ่นหอมของข้าวมาแตะจมูก ชาวนาในชุดโจงกระเบน ดำนาอย่างขมักเขม้น กระท่อมหลังเล็กตั้งอยู่ไม่ไกล ที่นี่ที่ไหนกัน ชัยพึมพำกับตัวเอง ชัยได้เรียนรู้ว่าเขาย้อนเวลามายังกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2127 และกองทัพข้าศึกกำลังจะบุกโจมตี ด้วยความรู้จากอนาคต ชัยจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ เขาใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากโลกอนาคต สร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยในการปกป้องเมือง สร้างความประทับใจให้กับชาวอยุธยาเป็นอย่างมาก ชัยกลายเป็นวีรบุรุษที่ช่วยกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการรุกรานของข้าศึก แต่ภารกิจของชัยไม่จบสิ้น แสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขาพบว่าตัวเองอยู่ในพระราชวังจีนโบราณ ท่ามกลางขุนนางและนางสนมแต่งกายด้วยชุดจีนโบราณ เขาได้กลายเป็นขันทีคนสนิทของหวงตี้ ด้วยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ชัยได้ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในราชสำนัก และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แผ่นดินจีน แสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ชัยพบว่าตัวเองอยู่ในโลกอนาคตอันไกลโพ้น ตึกสูงระฟ้า รถยนต์ไร้คนขับ และเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆ เต็มไปหมด ชัยตระหนักว่านี่คือผลจากการกระทำของเขาในอดีต เขาได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับโลกใบนี้ แต่แล้วแสงสว่างก็ดับวูบลง ชัยรู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลบปลาบไปทั่วร่างกาย เขาค่อยๆลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล สายระโยงระยางเชื่อมต่อกับเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ
คุณฟื้นแล้ว
เสียงพยาบาลดังขึ้นข้างๆ
คุณอยู่ในอาการโคม่ามาหลายวันแล้วค่ะ
ชัยมองไปรอบๆอย่างสับสน ความทรงจำต่างๆ เริ่มกลับคืนมา เขาจำได้แล้วว่า เขาเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังเดินข้ามถนนไปยังมหาวิทยาลัย แล้วเขาก็ถูกรถชน ทั้งหมดนั้นแค่ฝันงั้นหรือ ชัยพึมพำกับตัวเอง ใช่แล้ว ทั้งหมดเป็นเพียงความฝันในช่วงเวลาที่เขาโคม่า เขาไม่ใช่นักเดินทางข้ามเวลา เขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่โชคไม่ดีเท่านั้น